พี่รู้แต่ไทยกว่าอย่างเดียไทยกว่าไเลยอโอเคโอเคเอาเอาต่อต่อนย่คอเยอ้โหจนเยโอ้โ้โหโล้โหอ้อโอโอ้อ้หอาตอ้โอ้โหโอ้่อ้โอ้โหโอ้โหโ้อ้โหโอ้โหโอ้โาโอ้โาโอ้่ออยม้ออาโอ้

ก็ใช่นะครับามาจากจีนครับมาจากจีนอยู่อยู่เมืองไหนตองนี้อยู่กลางของ้องขับก็กองตุนงทครันโอ้โหมัสวยยองนัีนรยอา ยังไงยืนยังไงเอาแบบนี้ใช่ครับสามสี่โอ้โหพอแล้วพอแล้วสวยงาม